จ้า มาเอาทราย ละเอียดนะครับทุกคน วนไปทางนู้นนี่โอ้โหเจ๊เอ้ยเดี๋ยว วนไปทางนี้วนไปทางนี้
แล้วเพื่อนเขาถอยดัมอยู่
ก็ให้เขาถอยดัมเองไปทางนี้เนี่ยไป วนไปนู่นแล้วก็อ้อมไปนู่นอ่ะ ไม่อ่านเลยเจนี่จะไปอย่างเดียวเลย อุ้ย เอาทรายละเอียดนะฮะเพื่อนวันนี้ มากับเจแนน2 คัน ไปลงบางแสน ไปเที่ยวทะเลหน่อยวันนี้ เดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องล็อกฝาท้ายก่อนดีกว่า มันน่าจะชัวร์กว่านะ ล็อกฝาท้ายดีกว่า โอเคอย่างนี้ได้เหรอ เอาชัวร์เอาชัวร์ เอาใครสนใจทรายละเอียดนะครับทักมาได้นะ เราไปฉาบบ้านอะไรเงี้ย มีอยู่นะครับนี่ เดินหน้าไปก่อน เดินหน้าไปแล้วก็ถอยแอบเนี่ย ให้ตีวงมานี่นี่ ต้องตีวงมานี่ ไม่อ่านเลยเจแนนเนี่ย โอ้ยไอ ถอยมาถอยมา นั่นแหละเจ้าเลย นี่ครับทรายละเอียดเป็นแบบนี้นะทุกคน อันนี้เขาน่าจะ ขั้นตอนการล้างของเขานะตรงนี้ ล้างแล้วก็มากองไว้ตรงนี้นะครับ กองให้แห้งบางทีก็โดนเปียกนะ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยตักเปียกให้นะเพราะว่าเขาจะกองไว้ตรงนู้นนะครับ นี่กองไว้นี่นั่น นี่เลย ใครที่ต้องการทรายละเอียดก็สั่งมาได้นะครับสั่งมาได้เลยนะครับ รับตรงไม่ผ่านนายหน้านะเพื่อน เนี่ยสดๆจากบ่อเลยนะครับ อากาศก็ร้อนจัดเลยฮะทุกคน ไม่ไหว นี่เพิ่งจะเข้าเดือนมีนานะแต่ว่าทำไมร้อนจังเลยเนาะ มันจะปวดรวดร้าว ให้เจแนนเขาตักก่อนนะครับแล้วก็ไม่ลงมาดูรถด้วยนะ นี่ครับอีกคันก็ ตักจากบ่อนะครับ ล้างนะฮะ ล้างเสร็จก็เอามากองไว้ตรงนี้ นี่มากองไว้ตรงนี้ พอมันหมาดเขาก็จะตักขึ้นกองไปนู่นนะฮะทุกคนนี่ ก็แห้งๆนะครับ ก็อาจจะมีเปียกบ้างแหละอาจจะไม่แห้งมากนะครับอาจจะชื้นๆ เจแนนตักเสร็จแล้วฮะทุกคน ก็เหลือคันผม ยังไม่เปียกๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ทรายละเอียด ตรงนี้ เลย อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า นี่ครับขาวๆสวยๆเลยนะครับ ยังไม่แห้งจริงๆนะแต่แห้งจริงๆนี่ฝุ่นท่วมเลยนะทุกคน คือมันยังหมาดๆอยู่มันยังชื้นๆอยู่ แดดก็ร้อนร้อน ร้อนจัด สวยเลยกำลังสวย แน่ๆ เปิดกระจกทำไมไม่รู้นะ ร้อนหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็บอกว่าแอร์ไม่เย็นแอร์ไม่เย็น เปิดกระจกตลอดจะเย็นตรงไหน เขาน่าจะเอาทรายมาจากที่อื่นนะครับเพื่อน น่าจะแบบไม่ใช่ว่าตักแถวนี้หรอก น่าจะทอยจากที่อื่นมาแล้วก็ มาล้างเอาทรายละเอียดตรงนี้ ส่วนมากจะเป็นแต่ทรายละเอียดอย่างเดียวตรงนี้ ไม่มีทรายหยาบ ร้อนจัด นะโอเคครับทุกคนครับเรียบร้อย ไป โอทูชลบุรี ไปลงแถว บางแสนนะครับเพื่อนๆ โอ้ยร้อนจังเลย เอายังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อน คลิปหน้าเจอกันอยู่นู่นแหละ ชลบุรี เอาใคร <laughs> ออกไม่ได้ เฮ้ยหลุดยางขาดดีจังเลยอ่ะ มันโดดอ่ะ เนี่ยตัวลูกยางขาด แล้วมาจอดอะไรตรงนี้โอ้ยที่นั่งหนาไม่ไป ไปที่เจ๊ ไอ้หัวจะปวดรวดร้าวจังเลย ที่มีเป็นพันไร่ไม่จอด โมโห อ่ะเจอกันคลิปหน้าเพื่อนครับ